ตามกันต่อนะคะสำหรับเหตุการณ์โศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นค่ะฐานรองเครนของโครงการการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงร่วงลงมาใส่รถไฟโดยสารและทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้วก็ได้รับบาดเจ็บจำนวนมากแน่นอนค่ะคุณผู้ชมหลายคนต้องตั้งคำถามถึงว่าทำไมมันถึงเกิดเหตุการณ์นี้ได้สาเหตุเกิดมาจากอะไรนะคะทางนายกสมาคมวิศวกรโครงสร้างได้มีการสันนิษฐานเอาไว้สี่ข้อดังนี้นะคะโดยทางศาสตราจารย์ดรอมรพิมานมาศค่ะนายกสมาคมวิศวกรโครงสร้างแห่งประเทศไทยท่านบอกว่าไอ้ส่วนที่ร่วงลงมาอย่างที่บอกเราก็บอกว่าไม่ใช่ตัวเครนคือตัวส้มๆเนี่ยมันไม่ได้ตกลงมาแต่เป็นตัวฐานรองรับหรือว่า support ก็คือตัวฟ้าๆเนี่ยที่วางอยู่ใต้โครงเหล็กตรงนั้นที่ตกลงมามีน้ำหนักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ตันต่อตัวจึงยังไม่สามารถระบุสาเหตุได้แน่ชัดแต่จากการตั้งข้อสันนิษฐานสี่ข้อหนึ่ง อุบัติเหตุอาจจะเกิดช่วงระหว่างการเคลื่อนเครนไปยังช่วงถัดไปอย่างที่บอกว่าไอ้ตรงฟ้าๆเนี่ยมันสามารถเคลื่อนได้อาจจะทำในตอม่อจุดหนึ่งเสร็จแล้วและอยู่ระหว่างการเคลื่อนเพื่อจะไปอยู่ในตอม่อจุดต่อไป สอง ขณะมีการเคลื่อนย้ายฐานรองรับตัวกลางไปวางบนเสาต้นใหม่อาจจะเกิดความผิดพลาดทำให้ฐานรองรับมีน้ำหนักหลายสิบตันร่วงลงมากระแทกรถไฟที่อยู่ด้านล่างพอดิบพอดีสาม แรงกระแทกจากการร่วงทำให้โครงเหล็กเลื่อนหักและพาดค้างอยู่บนโครงสร้างสะพานและสี่ต้องมีการตรวจสอบอย่างละเอียดนะคะว่าฐานรองรับดังกล่าวเนี่ยถูกยึดกับคานของสะพานอย่างแข็งแรงเพียงพอหรือไม่มีปัญหาในขั้นตอนการติดตั้งหรือการควบคุมงานหรือไม่ค่ะ
ตัวโครงเหล็กที่เราเรียกว่า launching gantry เนี่ยตัวนี้ไม่ได้ร่วงนะฮะตัวนี้นะหักแล้วก็ยังคาพาดอยู่บนตัวเสาแต่ว่าไอ้ตัวฐานที่รองรับโครงเหล็กเนี่ยสีฟ้าๆเนี่ยมันหล่นลงมาตัวฐานรองรับโครงเหล็กตัวนี้มันร่วงมาได้ยังไงนะตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าแน่นอนมันต้องยึดเข้ากับตัวเสาก็ต้องไปดูว่ามันยึดกันอย่างแข็งแรงไหมแต่เราสันนิษฐานว่ามันน่าจะเป็นช่วงที่มันกำลังเคลื่อนไอ้ตัวโครงเหล็กตัวนี้ไปข้างหน้า
ด้านรองศาสตราจารย์ดรอเนกสิริพนิชกรนายกวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ท่านบอกนะคะว่าต้องรื้อระบบความปลอดภัยมาคุยกันใหม่โดยบูรณาการร่วมกันหลายหน่วยงานเนื่องจากเหตุการณ์แบบนี้เคยเกิดขึ้นมาแล้วในอนาคตหากเป็นไปได้ต้องให้ผู้รับเหมาหยุดปฏิบัติชั่วคราวคือต้องหยุดทำงานชั่วคราวขณะที่มียานพาหนะกำลังเคลื่อนผ่านไม่ว่าจะเป็นรถไฟรถยนต์หรือเรือเพื่อความปลอดภัยขั้นสูงสุดขณะเดียวกันปัจจุบันหลายโครงการที่ใช้เครน launcher ทำงานเนี่ยจะมีเครื่องวัดการแอ่นหรือการเอียงของเครนหากระหว่างที่ทำงานอยู่องศาของเครนเกิดเอียงหรือเครื่องเนี่ยสามารถตรวจจับได้ว่ามันมีการแอ่นการเอียงปุ๊บจะต้องมีการแจ้งเตือนว่าต้องหยุดทำงานทันทีวิธีการนี้ยังไม่แพร่หลายนะคะแต่นี่จะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยระงับความสูญเสียจากการก่อสร้างได้ค่ะ
ซึ่งเอียงใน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 พิกัดที่เรากำหนดไว้เนี่ยก็ไม่เป็นอันตราย แต่ถ้าเอียงมากเนี่ยมันก็จะล้มคว่ำ ในลักษณะเช่นนี้เนี่ยถ้าเรามีการติดตั้งอุปกรณ์นะครับในการวัดการแอ่นนะครับในการวัดการการการหลบนะครับหรือในกรณีที่มันเคลื่อนที่ไปเนี่ยเรามีตัวเซ็นเซอร์ที่สามารถวัดแรงได้ว่าแรงนั้นเกิดขึ้นเกินจากที่เราออกแบบไหมนะครับทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยเราเรียกว่าการติดตามสุขภาพของโครงสร้าง
ส่วนกฎหมายเอาผิดยังคงเป็นกฎหมายเดิมๆค่ะไล่เรียงจากเจ้าของพื้นที่ไปยังผู้รับเหมาให้ชดเชยเยียวยาจากเหตุที่เกิดขึ้นโดยไม่มีข้อบังคับที่เด็ดขาดใหม่ๆกรณีเพิกถอนพักใช้ใบอนุญาตหรือว่าขึ้นแบ็คลิสต์ยังไม่มีจริงซึ่งณตอนนี้ควรจะมีบทลงโทษที่รุนแรงมากกว่าเดิมได้แล้ว
จริงๆอ่ะมันมีเรื่องของเมื่อวานที่ผมยังเห็นของสสแบงค์
อืม
ผู้สมัครสสกทมพรรคประชาชนนะเพราะก่อนหน้านี้ก็เป็นสสเนี่ยเขตตรงเนี้ย
ค่ะ
แถวจตุจักรเนี่ยแกก็ยังคือแกเป็นรองประธานกรรมาธิการวิสามัญยกระดับมาตรฐานก่อสร้างเมื่อวานนี้ก็โพสต์ไล่ยาวเลยนะ บอก ในฐานะที่เป็นอดีตสสที่ผลักดันเรื่องการยกระดับมาตรฐานการก่อสร้างและเป็นคนเสนอยติให้สภาตั้งกรรมาธิการศึกษาเรื่องการยกระดับมาตรฐานก่อสร้างเนี่ย แกก็แสดงความเสียใจกับผู้ประสบภัยกับครอบครัวนะ ขอเรียกร้องให้ผู้บริหารบริษัทออกมากราบขอขมาต่อผู้ประสบภัยเองแล้วก็แสดงความรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วก็ยังมีประเด็นทางการเมืองคือขอประณามรัฐบาลอนุทินที่ไม่เร่งลงนามระเบียบลดชั้นผู้รับเหมา พูดง่ายๆก็คือ ทางกรรมาธิการเองเนี่ย เรียกร้องให้ลงนามไปตั้งแต่เดือนกันยายนหกแปดแต่รัฐบาลเพิกเฉยจนเกิดเหตุยุบสภาทำให้ไม่สามารถจะไปลดชั้นหรือตัดสิทธิประมูลงานสำหรับบริษัทที่ประมาทเลินเล่อจนมีคนตายจำนวนเยอะได้
ค่ะ
เนี่ยมันก็มันก็น่าสะท้อนใจในส่วนหนึ่งถ้าเราตัดเรื่องการเมืองทิ้งนะแต่ประเด็นคือเวลามันเกิดเหตุแบบนี้ทีเราก็นำไปสู่การถอดบทเรียนพอถอดบทเรียนจะไปทำอะไรเพิ่มมันก็ไม่เคยเอาบทเรียนนั้นไปใช้ทำอะไรมันก็เก็บอยู่ในห้องสมุดเป็นคลังใหญ่เลย
ใช่ เออ แล้วเราก็ได้ยินบ่อยมากว่าพอมีเหตุการณ์แบบนี้เดี๋ยวต้องลดชั้นลดชั้นอย่างสมัยก่อนเนี่ยเราก็ได้ยินคำว่าสมุดพกอ่ะที่ทางคุณสุริยะตอนนั้นยังเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมบอกว่าเดี๋ยวต้องทำสมุดพกมาเลยนะต้องขึ้นแบ็คลิสต์เลยนะถ้าเกิดว่ามีเหตุการณ์แบบนี้บริษัทนี้ไม่สามารถเข้ามาได้ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าความคืบหน้าของสมุดพกไปถึงไหนแต่แน่นอนเหตุการณ์มันก็เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าและก็เป็นบริษัทที่เคยมีเหตุการณ์ความสูญเสียเกิดขึ้นมาแล้วด้วย
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ